สวัสดีครับยามเช้าๆครับ อาจารย์ก็ เลื้อยขึ้นไปแล้วนะครับ ถ่ายก็ไม่ทันเลยครับตอนเลื้อยเร็วมาก นี่ครับ หลังจากได้วิชามาจากเมื่อคืนครับ อาจารย์เขาส่งมอบวิชาให้ เลื้อยเร็วเหลือเกินแวบเดียวหายตัวได้ขึ้นมาอยู่บนยอดแล้วท่านผู้ชม สวัสดียามเช้าๆอากาศดีๆครับท่านผู้ชม วันนี้ฝนฟ้าไม่ตกนะครับ เขาว่าพายุฤดูร้อนจะมาแล้วครับท่านผู้ชม อาจารย์เราก็ไม่เคยหวั่นครับเมื่อคืนไปเรียนวิชามาแล้ว พายุฤดูร้อนเราก็ไม่เคยกลัว เราจะมารับชมครับว่าได้สักกี่ลูก อันแรกก็ทางมะพร้าวก็หล่นแล้วหนึ่งทาง สองทางแล้วครับท่านผู้ชม ที่รับชมอยู่นะครับ สวัสดียามเช้าๆทางมะพร้าวก็ไหลลงมาแล้วครับเฮ้ยสายไฟนะอาจารย์ แถบซ้ายอะไอ้แถบไอ้บนทางไหนวะ ลงมาแล้วครับสองลูกครับท่านผู้ชม ขนาดนี้นะครับ ลงมาแล้วครับโอ้โห ลูกสวยไม่สวยก็ดูกันเอาเองครับ มารับชมกันครับว่าสวยไม่สวย ลูกใหญ่ไม่ใหญ่ นี่ครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนผึ้งครับราชบุรีนะครับ เป็นไงครับเผาสวนผึ้งก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ครับ นี่ครับอยู่กันที่สวนผึ้งครับราชบุรีอยู่ใต้ต้นมะม่วง นี่ครับ เดี๋ยวนี้เขาปลูกมะพร้าวเยอะเฮ้ยสายไฟอาจารย์ โอ้โหสายไฟแรงสูงด้วยเดี๋ยวก็ไม่ต้องละ เอาละครับ มะพร้าวก็หล่นลงมาแล้ว เอาละครับท่านผู้ชมมารับชมกัน โอ้โห ได้สักกี่ลูกครับลูกสวยครับลงมาแล้วครับนี่ครับลูกผมใหญ่ เขาสวนผึ้งเขาไม่ขี้เลนะครับเนี่ย ลูกเขาแน่นอนครับสวนผึ้งราชบุรีครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้โหอันเขา ถ้าไม่แน่ใจลงน้ำมาลูกนะทั้งหมดแล้วก็ลง ไม่แน่ใจลงน้ำมาลง มาทางไหนวะ ไม่ใช่มาทางนี้เราไปต้องอีก ลงมาลูกวิ่งทางนี้เราโอ้โห หลับเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเพื่อนผู้ชมตกใจอีก เอา มันเป็นไง อาจารย์เบนจัดการดิ เนี่ยลงมาเดินมาดิเดินมาเดี๋ยวบอก เดี๋ยวนะ
ข้างล่างไม่กลัวกลัวข้างบนเนี่ย
นี่ไงลูกเนี้ยลูกแรกเนี่ย ลูกเขียวลูกแรก นั่นแหละ
นี่นะ
จิกลงโยนลงคลองดิ
มันหนักหนักวะ หนักกว่านี้
โยนลงไปในน้ำเนี่ยลอยแค่ไหน เป็นไง เอามาเลย เอาเลยมาเลยลอยตั้งครึ่งค่อนลูกแล้ว น่ะโอ้โห ใช้ได้โอ้โหลอยตั้งโอ้โห จะพ้นน้ำแล้วน่ะ โอ้โหแจมแจม ลงได้แล้วครับท่านผู้ชม อาจารย์เขาก็เลื้อยลงมาแล้วครับ โอ้โหสูงไม่สูงครับดูกันเอาเองครับเผาสวนผึ้งครับโอ้โหลูกเขาใช้ได้เลย ลูกเขาใหญ่โตดี ลูกประทับใจครับเผาราชบุรีครับเนี่ยครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ราชบุรีครับสวนผึ้ง เข้าเขตครับเข้าเขตข้ามเขต นี่ครับ ลูกเขาสวยใหญ่ครับดูตัวใสครับนี่เขางอกครับ ทำแพรมเลยครับ อาจารย์เราก็เลื้อยลงมาแล้วนะครับ เข้า ยังไม่เห็นตัวเลยครับ เลื้อยมาแล้วครับแกลกๆครับครับสวัสดีครับยามเช้าเลื้อยเข้าสู่ธรรมชาติอย่างปลอดภัยนะครับ